ทุกคนต้องไม่เชื่อแน่ครับว่าตอนนี้เนี่ยพี่ปีเตอร์กำลังโดนล่าค่าหัวจากคนในประเทศนับพันคนที่ประเทศเซิร์ฟทาวน์ครับบอกเลยว่าเหนียวแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องมีหวั่นบ้างเลยครับทุกคนแต่ว่าพี่ปีเตอร์เนี่ยจะอยู่รอดถึงกี่นาทีเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยครับตอนแรกกูก็คิดในใจว่ารถกูเนี่ยมันไหวชิวแล้วก็แบบลั่นวาจาไปว่าโอ้มันสบายชิวๆแต่กูลืมไปเลยว่าคนในประเทศมันมีเป็นพันน่ะแล้วค่าหัวแบบทุกคนแม่งต้องมาเล่นกันแน่ๆครับทุกคนดูดิเดี๋ยวหาว่าพี่โมเนี่ยโอ้โห scoreboard แม่งแบบตัวเลขเป็นพันน่ะแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนไหนๆก็มาแล้วถ้าเอาพี่ลงก็น่าจะไหวอยู่แหละมั้งยืดเวลาหน่อยโอเคแอดมินประกาศมาแล้วว่าให้เล่นแค่ในเมือง scope แค่ในเมืองโอเคเดี๋ยวกูจะเล่นในเมืองแล้วไม่ขึ้นเขาด้วยอุ้ยกูตกใจแล้วตำรวจโอ้โห ตำรวจ โอ้ my god พี่ข้างนั่นแหละสวยคันนี้มันได้เลี้ยวนะครับทุกคนพยายามเลี้ยวได้เลี้ยวเดี๋ยวพี่ต้องหาลายเลี้ยวเล่นแล้วครับทุกคนพยายามจะไม่เหินเยอะแต่จะเน้นเลี้ยวให้ได้มากที่สุดแล้วกันโอเคเราทำให้มันงงก่อนเลี้ยวไปบนสะพานเลี้ยวไปเลี้ยวมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้สับสนได้โอเคหุ้ยโอเคแม่งตามหลังมาตัวนึงตามหลังมาตัวนึงโอเคงั้นเดี๋ยวเจอลายนี้นี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหลอกเลี้ยวหลอกเนี่ยถ้ากูแบบเห็นใครจะเลี้ยวใส่ปุ๊บกูเลี้ยวหักหลบเลยอ่ะ เอ้ยทำไมดักตามมุมตามซอกกันวะแต่นี้พี่ขอเดานะพี่ว่าน่าจะแบบเขารอให้เวลามันกระชั้นชิดหรือเปล่าวะแล้วค่อยมาเล่นกับเราอะคือแบบให้เราขับไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้อยู่นะทุกคนโอเคมีตามหลังคนนึงตอนนี้พี่เข้ามาในเมืองแล้วนะครับทุกคนลายต่อไปนี้อาจจะเวียนหัวหน่อยเพราะว่าพี่แบบต้องเลี้ยวไปเลี้ยวมาไงเพราะว่าแบบคนมันเริ่มมากันแล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ยมาตัวนึงแล้วมาตัวนึงแล้วพี่ต้องแบบพยายามหักหลบหน่อยแล้วเว้ยทุกคนภาพมันอาจจะแบบแกว่งไปแกว่งมาหน่อยขออภัยด้วยโอ้มาจากไหนกันวะบางทีแบบว่าข้อมูลมันโหลดไม่ทันนะครับ เอ้ยเกือบเขาคงคิดว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวแม่งก็วนมาหากูเองแหละก็เลยแบบไม่นั่นหรือเปล่าอุ้ย สวย มันต้องอย่างนี้น้องรีบไล่ครับเดี๋ยวน้ำมันหมดโอ้มาแล้ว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 น้องเอ้ยสามคันหลังสามคันหลัง เหินเดิมเหินเดิม แหละนั่นแหละสวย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 โอ้ยเหี้ยเหินตามมาตึมโอเคครับทุกคนและช็อตต่อไปนี้เนี่ยเป็นช็อตที่รถพี่ปีเตอร์เนี่ยเริ่มจะพังแล้วนะครับทุกคนคือควันแม่งขึ้นและหลังจากควันขึ้นเนี่ยก็คือลองมองที่เปอร์เซ็นต์ที่หลอดรถดูครับมันลดเกินกว่าครึ่งแล้วนะครับทุกคนควันรถแดงไม่พอครับกูโดน bump ยางด้วยโอ้โหเพิ่งรู้ว่าประเทศนี้เขาแบบเอา bump ยางกันเลยอ่ะโอ้โหกูนึกว่าหนีก็ตำรวจอยู่หลังจากที่ศึกนี้เนี่ยเรายืดเวลาได้มาเป็น100 ปีนะครับผมพี่ปีเตอร์ก็คงต้องถึงจุดสิ้นสุดของกิจกรรมนี้แต่ต้องยอมรับเลยครับว่าทุกคนที่เล่นในกิจกรรมนี้เนี่ยโอ้โหแม่งเอาตึงจริงๆไม่รู้ว่ามีทั้งแก๊งทั้งประชาชนมาร่วมด้วยหรือเปล่าแต่บอกเลยครับยังไงก็มันเลยครับผมกิจกรรมนี้สุดยอดและยังไม่หมดนะครับผมปิดท้ายไปในเมืองเซิร์ฟทาวน์นะครับที่มีคนเล่นหลักพันเลยกิจกรรมเขาก็แน่นนะนอกจากค่าหัวเนี่ยมันก็จะมีทั้งกิจกรรมธนาคารนะครับรวมทั้งกิจกรรมของการ fight ระหว่างแก๊งกับแก๊งด้วยนะครับที่พี่ปีเตอร์ไปเจอมานะใครที่อยากเล่นเมืองที่กิจกรรมเยอะๆคนเล่นเยอะๆด้วยเนี่ยก็อย่าพลาดที่เซิร์ฟทาวน์เลยนะครับผม